สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป เพราะนี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคมปี 2567 การงานของท่านจะลื่นไหลดีหรือไม่ การเงินจะติดขัดมีปัญหาไหม มารับฟังกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวมในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นช่วงที่ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ จะมีความสุขมากขึ้น ได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปแต่ว่ายังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ มีข่าวดีด้านการเงิน สิ่งที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดมารับฟังกันได้เลยนะคะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ท่านจะเรียกใช้ชาวลัคนาราศีกุมบ่อยขึ้น ใช้ไว้วันให้ทำนั่นทำนี่เป็นระยะระยะ มีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้ด้วย เพราะเป็นงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้นั่นเองนะคะ ท่านจะได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างบ่อย จะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน จะมีการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หากไม่ใช่การงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว บางท่านก็จะได้เซ็นสัญญาเอกสารสำคัญสำคัญนั่นก็หมายความว่าหากมีการพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆจะทำสำเร็จ และที่สำคัญท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานาน แต่ว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายนะคะ ปัญหาจะมีมาเป็นระยะระยะข้อดี หากท่านแก้ไขตั้งใจที่จะแก้ไขกับปัญหาทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้และบางปัญหานะคะ พอท่านแก้ไขสำเร็จท่านจะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างด้วย ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ หากมีปัญหาอย่าได้ถอดใจ เพราะว่าอารมณ์ของท่านช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ บางวันก็ขยันขยันทำงานไม่หยุด บางวันก็แทบไม่อยากทำอะไรเลย ไม่อยากตื่น ไม่อยากลุกจากที่นอน อยากจะนั่งนิ่งๆ อยากจะนอนเฉยๆนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลาย ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และไม่ต้องกดดันตัวเอง เพราะหากท่านตั้งใจทำงานจริงๆแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของท่านนะคะ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาดีพอสมควร และตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะ แก้ไขกับปัญหาก็เก่ง การงานถึงแม้ว่างานยุ่งแต่ก็ถือว่าท่านจะรับมือได้หากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม เป็นช่วงที่ท่านจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอนค่ะ ข้อดีอีกหนึ่งข้อในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่านมองขาดอ่านใจคนแม่น ลางสังหรณ์แม่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หากท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจบางเรื่องท่านสามารถใช้ความ รู้สึกช่วยในการตัดสินใจได้เลยนะคะ แต่ว่าท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบนะ แล้วค่อยตัดสินใจ งาน เหนื่อย เพราะงานเพิ่มขึ้น ข้อดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ครึ่งเดือนแรกจะเหนื่อยกว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังดีกว่าเดิมแน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างจะลื่นไหลมากขึ้น มีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาดนะ หากเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดี ท่านใดที่ค้าขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าจะขายได้ก็ต้องขายไปวางแผนการขายไป โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะต้องกระตุ้นยอดขายเดินเข้าหาลูกค้า ติดต่อลูกค้าอย่าอยู่นิ่งๆเด็ดขาด แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงขอเพียงอย่างเดียวนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆอย่าอยู่นิ่งๆก็พอค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆเดิมๆกลับมาทำใหม่นะคะ ชาวลัคนาและราศีกุมภ์หรือเหมาะแก่การนำสินค้าเก่าๆเดิมๆกลับมาวางขายใหม่ การเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะเข้ามาดี บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง มีดวงได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ มีข่าวดีๆจากการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำคัญสำเร็จด้วย หากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะ และจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง ยังไงก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆสำหรับการช่วยเหลือคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดีเท่านั้น แต่ว่าหากท่านคาดหวังเงินจาก ส่วนใดหรือว่ากำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามสุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ จะมีราย แล้วทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้าง รายจ่ายของท่านยังคงสูง การเงินมาไวไปไวนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง รายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้นพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมบ่อยขึ้นซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ ยังไงก็อย่าได้ประมาทในการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าบางช่วงรายจ่ายของท่านจะเข้ามาชนกันและที่สำคัญเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่ายทั้งสิ้นแต่ว่าโดยภาพรวมท่านหมุนเงินได้แน่นอนแต่ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างเพราะจะมีคนเข้ามาก่อกวนพูดจายั่วยุอารมณ์ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนระมัดระวังการนำเงินไปลงทุนอย่าได้ประมาทเด็ดขาด เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะอย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด็ดขาด ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ มีคนช่วยเหลือ โดยภาพรวมการเงินถ้าท่านไม่ประมาทยังไงก็หมุนเงินได้ไม่น่าวิตกกังวลใจมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดในช่วงระยะเวลานี้โอ้ปากมีเสน่ห์นะพูดคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีหากท่านอยากจะจีบใครเดินหน้าลุยจีบได้เลยนะคะแต่ค่อยๆคบหาดูใจกันไปนะอย่าใจร้อนสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วเดือนนี้ชีวิตคู่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงรักใคร่กันดีกว่าช่วงที่ผ่านมาหากท่านอยากจะให้คู่ครองช่วยเหลือเรื่องอะไรเอ่ยปากนะคะบางเรื่องเขาจะช่วยเหลือท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะคะ โดยภาพรวมนะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านจะมีเรื่องดีๆและเด่นๆอยู่2เรื่อง จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนสิ่งที่บอกมาแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะคะ 1. การเงินของท่านดีขึ้นมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ 2. ปากมีเสน่ห์บางท่านพูดจาเป็นเงินเป็นทอง ข้อนี้ลองนำไปปรับใช้กับตัวท่านเองดูนะคะอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรหรือตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรให้ท่านรีบเข้าไปพูดคุยแต่ว่าวางแผนการใช้คำพูดและให้เข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะวางแผนการใช้คำพูดก่อนนะ และที่สำคัญอย่าพูดอ้อมค้อมต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้นแล้วข่าวดีจะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกคำติและคำชมนะคะทุกๆคอมเมนต์และกราบขอบพระคุณ Super Thanks ค่ะซึ่งเป็นน้ำใจพิเศษที่ FC มอบให้ขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะคะขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ